พี่บอล
การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยด้วยวิธีใช้คน 3 คน การใช้คน 3 คนวิธีนี้ใช้ในรายที่ผู้บาดเจ็บนอนหงายหรือนอนคว่ำก็ได้ ให้ขาของผู้บาดเจ็บยกสูงขึ้นเพื่อเปิดทางเดินหายใจ 1. ผู้ปฐมพยาบาล 2 คนคุกเข่าข้างลำตัวผู้บาดเจ็บข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งผู้ปฐมพยาบาลอีก1คนคุกเข่าข้างลำตัวผู้บาดเจ็บ 2. ผู้ปฐมพยาบาลคนที่ 1 ประคองศีรษะและไหล่ผู้บาดเจ็บมืออีกข้างหนึ่งรองส่วนหลังผู้บาดเจ็บ 3. ผู้ปฐมพยาบาลคนที่ 2 อยู่ตรงข้ามคนที่ 1 ใช้แขนข้างหนึ่งรองหลังผู้บาดเจ็บ เอามือไปจับมือคนที่ 1 อีกมือหนึ่งรองใต้สะโพกผู้บาดเจ็บ 4. ผู้ปฐมพยาบาลคนที่ 3 มือหนึ่งอยู่ใต้ต้นขา เหนือมือคนที่ 2 ที่รองใต้สะโพก และเอามือไปจับกับคนที่ 2 ที่รองใต้สะโพกนั้น ส่วนมืออีกข้างหนึ่งใช้รองที่ขาใต้เข่า 5. มือคนที่ 1 และคนที่ 2 ควรจับกันอยู่ระหว่างกึ่งกลางลำตัว ส่วนบนของผู้บาดเจ็บ ผู้ปฐมพยาบาลจะต้องให้สัญญาณและลุกขึ้นพร้อมๆกัน
เคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่รถไฟ